ล์มนี่ปลูกมาได้ประมาณ ปีเศษๆฮะดูความสวยงามได้เลยครับปีเศษๆ ก็จะใช้เคมีด้วย แต่ว่าใส่นิดเดียวฮะใส่เรื่อยๆใส่เรื่อยๆ แล้วก็จะใช้อินทรีย์มาเสริม 3 เดือนครั้งหนึ่งเราก็เสริมอินทรีย์ครั้งหนึ่ง แต่ว่าก็เสริมครั้งหนึ่งก็สักประมาณ 1 กิโลหรือไม่ก็กิโลกว่าๆเป็นพันธุ์ ไนจีเรียแบ็กนะครับกับแปลงใกล้เคียงที่เขาปลูกพร้อม ๆ กันเนี่ยแปลงนี้ก็จะสวยงามที่สุดฮะคนมาดูกันเยอะฮะออกจั่นออกลูกตัวเมียด้วย แต่ว่ารอบแรกนี่เราพยายามแทงทิ้งก่อนนะครับ เพื่อต้องการเอาต้นก่อนให้มันโต นี่ครับต้นนี้ก็ดูโคนนี่ครับของไอ้ต้นปี 4 เดือน ต้นใหญ่มาก นี่ถ้าเป็นของคนอื่นนี่2 ปีครึ่งแล้ว วันนี้ก็ได้สั่งปุ๋ยไซโต ซึ่งเป็นปุ๋ยอินทรีย์นะครับ ลงเฉพาะแปลงนี้ก็ 50 กระสอบ แล้วก็ ในวันพรุ่งนี้ก็จะไปลงที่แปลงน้ำรอบ ซึ่งมีอีก 40 ไร่ ตรงโน้นก็ไปลงอีก 30 กระสอบ แล้วก็ยังมีแปลงทุเรียนอีกก็จะใช้